สะพานพุทธ นี่คือภาพเมื่อ ห้าสิบหก ปีที่แล้วนะครับ จากหนังที่สร้างและกำกับโดยคุณชรินทร์นันทนาคร แต่ว่าเขาไม่ได้ถ่ายให้เห็นสะพานพุทธนะครับถ่ายให้เห็นพระพุทธยอดฟ้าอย่างเดียว นางเอกของเรื่องครับ ไหว้เสร็จแล้ว คุณเพชรราชาวราชนะครับ ไหว้เสร็จแล้วก็เดิน นี่ครับด้านหลังเป็นวัดพระแก้ว ฝั่งนี้ก็คือฝั่งวังสรานรมนะครับรถเมล์สมัยก่อนวิ่งอยู่ นี่คือภาพเมื่อ ห้าสิบหก ปีที่แล้วนะครับ มาจากบ้านนอกครับหิวครับไม่มีอะไรจะกิน วางแผน จะขโมยข้าวเหนียวปิ้งนะครับ วันนี้ผมตัดให้ดูเฉพาะฉาก จากหนังเรื่องสวรรค์วันเพ็ญนะครับ ให้อยู่ที่กรุงเทพ สุโขทัย แล้วก็ที่ วังโพ กาญจนบุรีนะครับ สามที่นะครับดูไล่กันไปนะครับอ้าว หมาขโมยไปแล้วนะครับ ไล่จับมา <laughs> คนก็ขโมยต่อ ฉากที่ถ่ายในกรุงเทพที่เห็นเป็นกรุงเทพชัดๆนอกจากบ้านคุณชรินทร์ก็จะมีอยู่เพียงแค่นี้นะครับแล้วก็ไป ที่ สุโขทัยที่อุทยานประวัติศาสตร์ ที่นี่จะถ่ายอยู่สองจุดนะครับใช้สองจุดตัดสลับกันก็คือที่ อุทยานประวัติศาสตร์แล้วก็ที่วัดศรีชุม วัดที่มีพระพูดได้นะครับ นี่ถ่ายกันหลายครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ถ่ายก็คือฉากที่ แม่ เสียชีวิตนะครับจะเอากระดูก มาฝากไว้ที่ วัดแห่งนี้นะครับ ตามบทภาพยนตร์ที่คุณชรินทร์เขียนไว้บอกว่าเป็นวัดในหมู่บ้านของตัวเองนะครับแต่ว่าคนดูหนังนี่ดูออกนะครับว่านี่คือ วัดศรีชุม แล้วก็ถ่ายกันหลายเรื่อง ใครที่ยังไม่เคยไปเที่ยวสุโขทัยนะครับไปสุโขทัยอุทยานประวัติศาสตร์เสร็จแล้วต้องไปที่นี่ครับที่วัดศรีชุมแล้วก็ไปศาลแม่ย่า นี่เพื่อนสนิทของคุณเพชรราในเรื่องก็คือคุณอดินันท์สิงหิรันนะครับเป็นเพื่อน คู่ทุกข์คู่ยากนี่ครั้งที่หนึ่ง นี่มาครั้งที่สองเลยนะครับนี่ผมตัดให้ดูเพราะว่าเป็นสถานที่เดียวกันนะครับจริงๆนู่นต้องอีกนานนะครับก็จะกลับมาคืน ที่กลับมาคืนตอนนี้ก็คือผิดใจกับพระเอกนะครับแล้วก็รู้ว่ากรุงเทพนั้นไม่ใช่ ที่ที่ตัวเองจะอยู่เหมือนที่ดอนกระสวยนะครับชื่อในหนังตรงนี้เรียกว่าดอนกระสวย ก็เลยกลับมาเพื่อที่จะ กลับมาเรียกว่าอะไร กลับมาไหว้จะกลับมาอยู่ดอนกระสวยคืนนะครับ แล้วก็นี่ครับ ให้ ไอ้ว่างหรือเปล่าผมลืมชื่อไปแล้วนี่ขนาดผมพากย์เสียงคุณอดินันท์ไว้ในเรื่องนี้นะครับผมก็ลืม เอากระดูกแม่มาดู ตอนแรกดูเสร็จแล้วนึกว่าจะ เอากลับ ไม่ครับฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเป็นบทที่ เพชรา ในเรื่องนี้ค่อนข้างจะ เศร้าเกือบตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับ หนังเรื่องสวรรค์วันเพ็ญนั้นพวกเราได้ฟิล์มมาจบเรื่องแต่ว่าไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับภาพก็จะเป็นอย่างภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ แรกๆคิดว่าจะพากย์เสียงเสร็จแล้วจะเอาลงไว้ในช่อง YouTube ให้ดูแต่ว่าพอลงไปแล้วบังเอิญว่าติดปัญหาเรื่องเพลง background ทั้งหมดเลยนะครับก็เลยต้องเอาออกนะครับ ตอนนี้ก็เอาไว้เดินฉายในกิจกรรมของการฉายหนังมิตรชัยบัญชาที่เราฉายจอเล็กๆจอสองเมตรนั่นแหละครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ฉายเรื่องนี้เนื่องจากภาพเป็นแบบนี้นะครับพอฉายแล้วคนเดินมาดูก็จะอืม ภาพไม่สวย <laughs> ไม่ดูนะครับไม่เป็นสีธรรมชาติก็เลยไม่ค่อยดูผมก็เลยไม่ค่อยได้ฉาย นี่เป็นครั้งที่สองนะครับ แล้วครั้งที่สามจะเกี่ยวกับตรงนี้แหละครับนี่คือคุณชรินทร์นันทนาคร ผู้สร้างหนังผู้กำกับหนังนะครับแล้วก็ร่วมแสดงด้วยส่วนผู้หญิงที่เดินเข้ามานี่ก็คือคุณ ศรีนวลสมบัติเจริญนะครับหนังเรื่องนี้ถ่ายทำในปีสองพันสิบเอ็ดนะครับหลังจากที่ ครูสุรพลเสียชีวิตนะครับคุณชรินทร์ก็สร้างหนังเรื่องนี้ ไม่เกี่ยวกันนะครับแต่ว่า นำคุณศรีนวลนี่เข้ามาแสดงหนังด้วยนะครับคุณศรีนวลก็แสดงเป็น เหมือนจะเป็นพี่น้องกันนะครับผมชักจะลืมชื่อลืมหนังไปแล้วนะครับ นี่คือที่เป็นอุทยานนะครับ แล้วในระหว่างนั้น เพชรรากับอดินันท์เมื่อไหว้เสร็จแล้วก็มาเดินนะครับจริงๆอยู่กันคนละที่นะครับไกลกันมากนะครับ นะครับพอเดินเสร็จแล้วก็สองคนนี้เห็นนะครับก็ตามหาอยู่ นี่ครับทีนี้วิ่งเข้าหากัน ก็เลยเหมือนกับ ดีใจที่ได้พบกันจริงๆพบกันในกรุงเทพช่วยเหลือกันมาแล้วนะครับนี่เป็นฉากตอนเกือบท้ายเรื่องแล้วนะครับที่ได้มีโอกาสมาเจอกันนะครับ ฉากนี้ในเรื่องก็คือคุณชรินทร์จะต้องนำวงดนตรีมาเล่นที่ดอนกระสวยนะครับตามแผนการของพระเอกมิตรชัยบัญชาที่วางไว้ที่จะมาจับ ผู้ร้ายสำคัญในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าก่อนจะไปเล่นดนตรีนั้น ก็มาไหว้พระก่อนนะครับนี่คุณอดินันท์สิงห์หิรัญนี่คุณศรีนวลสมบัติเจริญนะครับภาพเมื่อห้าสิบหกปีที่แล้วนะครับ หนังเรื่องสวรรค์วันเพ็ญนั้นเข้าฉายครั้งแรกที่โรงหนังคาเท่เมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ ตอนนี้คุณชรินทร์ก็ไม่อยู่เสียไปปีที่แล้วนะครับ คุณศรีนวลนี่ก็เสียแล้วคุณอดินันท์เนี่ยเสียไปนานแล้ว ยังเหลือนางเอกเพชรราชาวราชนะครับที่ยังอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมปล่อยให้ดู location ไปเรื่อยๆนะครับอีกสักพักหนึ่งก็จะหมดแล้วนะครับเพราะว่าเป็น ภาพซึ่ง อยู่ในหนังนี่ครับดูมุมบนดูวิธีการถ่ายทำหนังของคุณชรินทร์นะครับ แล้วนี่คือครั้งสุดท้ายนะครับที่เข้ามาที่ พระพูดได้ นะครับ นี่ <laughs> ปีนเลยนะครับ ถ่ายจากมุมบนเลยนะครับเข้าใจว่าไปคราวเดียวแล้วก็ถ่ายรวดเดียวเลยนะครับแต่ว่าใช้วิธีตัดสลับไปมาไปมาเพื่อที่จะให้มันเป็นหนังนะครับเพื่อให้เวลาในหนังนั้นยื่นระยะเวลา แต่ละฉากที่อยู่ที่ไหว้นานนะครับแต่ว่าวันนี้ผมตัดให้ดู location ผมก็ให้ดูสักสองสามคำนะครับแล้วก็เปลี่ยนภาพไม่งั้นมันจะช้าเกินไปนะครับ นี่ครับ ไหว้นิดหนึ่งนะครับ มุมกล้องนี้ค่อนข้างสวยนะครับต้องถ่ายจากมุมบนนี้ ทุกครั้งทุกเรื่องเลยนะครับสังเกตดูนะครับหนังที่มาถ่ายที่ พระพูดได้นี่ครับดูอิทธิฤทธิ์ แล้วทีนี้ก็ ก็เป็นฉากต่อเนื่องนะครับแต่ว่า ตะโกนหาคุณชริน นะครับเรียกหาคุณชรินคุณชรินก็บอกว่าดูพระอยู่ที่นี่ ในฉากนี้จะให้คุยกันว่าให้ตามหา นางเอก ไม่รู้หายไปไหน <laughs> เดี๋ยวคุณชรินก็ไปตามนะครับก็ไปตามที่ พระพูดได้วัดศรีชุมนั่นแหละครับ นี่ครับเดินเลาะๆมา <laughs> จริงๆนะมันมีทางที่จะไม่ต้องข้ามนะครับในความเป็นจริง <laughs> แต่ว่าในหนังนี่เขาทำให้เหมือนกับมีอุปสรรคหน่อยนะครับ <laughs> ถ้าเราไปนี่เดินอ้อมนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าหนังนี่ถ้าเดินอ้อมแล้วมันจะไม่เห็นตัด จะตัดยากนะครับมาเห็นคุณเพชรราไหว้เสร็จแล้วก็ เรียกว่า สลบอยู่ที่นี่แหละครับร้องไห้จนสลบอยู่ ก็เลยอุ้มกลับไป เดี๋ยวมาดูอีกฉากหนึ่งนะครับที่หนังคุณชริน นี่ปีสองพันสิบสองนะครับแล้วอีกหลายเรื่องนะครับที่ชอบไปถ่ายทำก็คือที่เมืองกาญจนบุรีทางรถไฟสายมรณะ แต่ว่าเรื่องนี้เขา ถ่ายอยู่ที่ สถานีรถไฟวังโพอยู่ที่เดียว ใช้หัวรถจักรที่ยังวิ่งได้สมัยนั้นนะครับก็คือหัวเจ็ดสามหนึ่ง นี่คุณอดินันท์สิงห์หิรัญเดินร้อง โฆษณาขายไม้กวาดดอนกระสวย <laughs> ไม้กวาดชอบไม้กวาด ไม้กวาดดอนกระสวย <laughs> กาดแล้วบ้านสวย ทำไมถึงรู้ว่าเป็นสถานีวังโพเดี๋ยวผมจะหยุดภาพนิ่งให้ดูนี่ครับ ป้ายนะครับในป้ายเล็กๆนั่นนะจะบอกว่าเป็น วังโพ ซึ่งเป็นสถานีดังนะครับ อยู่ถัดจาก ถ้ำกระแช อยู่ถัดจาก สะพานข้ามแม่น้ำแควหรือสะพานแควใหญ่ นี่เป็นครั้งแรกไม่ใช่เป็นครั้งแรกนี่เป็นฉากแรก ที่ถ่ายเที่ยวแรกนะครับ ไอ้ว่าวไอ้หว่างคนนี้แหละครับ กับเพชรราเมื่อไหว้เอากระดูกฝากไว้ที่ วัดพระพูดได้เสร็จแล้วก็จะนั่งรถไฟเข้ากรุงเทพ แต่ว่าเอานี่หาตังค์ครับขายไม้กวาดก่อน <laughs> เที่ยวแรกนี่ขายไม้กวาดแล้วเจอคุณยายคนนี้แหละครับ ซื้อนานนะครับล้วงนานนะครับ รถไฟก็ออกไปก่อนรถไฟก็ไม่รอดูหัวรถจักร เจ็ดหนึ่งสามนะครับใช้ตอนไปเจ็ดหนึ่งสามตอนมานี่อีกคันหนึ่งนะครับใช้สองหัว แต่ว่าถ่ายคราวเดียวกัน มาหรือหยิบเอง รถไฟหนีไปแล้วโอ้ อย่าหยิบบทของยายนะ นี่ครับเพชรราอยู่บนรถไฟ บอกให้รถไฟหยุด รถไฟก็ไม่หยุดนะครับ นี่ครับรถไฟก็มุ่งหน้าตามเนื้อเรื่องก็คือมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ อดีนันก็วิ่งตามนะครับตามไม่ทันหรอกครับ แต่เป็นสมัยนี้รถไฟหยุดให้นะครับถ้าว่ามีคนวิ่งตามเขามีวอนะครับมีวิทยุนะครับลืมผู้โดยสารยังไม่ได้เลยนะครับแต่ในหนังนี่ลืมได้นะครับก็ไม่ว่านะครับ <laughs> วิ่งตามวิ่งตามไม่ทัน โอ้โหนี่ถ้าเห็นหลักกิโลจะรู้เลยนะครับแหมฟิล์มมันไม่ค่อยชัดฟิล์มมันเสียหายเยอะนะครับ แต่ว่ารู้แล้วนะครับว่าที่นี่คือวังโพ แล้วนี่เที่ยวที่สองนะครับเป็นครั้งที่สองที่ถ่ายในฉากเดียวกัน รถไฟน่าจะเป็นเจ็ดสามสามนะครับที่วิ่งเข้ามา ก็จะเป็นถ่ายฉากที่เพชรราเสียใจ แล้วนั่งรถไฟกลับมาที่ดอนกระสวย ก็มาใช้สถานีวังโพเหมือนเดิมนะครับไอ้วาวนี่ คุณอดินันท์นี่ผม <laughs> ไม่แน่ใจชื่อ ตั้งแต่เพชรราเข้ากรุงเทพไปผมก็รออยู่ที่สถานีนี่แหละครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ รอโดยใช้วิธีขายของเรื่อยๆนะครับดูว่าเมื่อไหร่นางเอกจะกลับมานะครับเพื่อที่จะรอคอย จริงๆหนังเขาถ่ายไม่เห็นป้ายวังโพนะครับแต่ว่า คนที่ชำนาญเรื่องรถไฟหรือว่าดูเรื่องรถไฟจะสังเกตนะครับจะพบว่า มีป้ายนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีที่วังโพอีกนะครับ วังโพ นี่ครับ ขายของเด็กเล่น <laughs> ก็ถ่ายวันเดียวกันนั่นแหละครับคงไม่ไปถ่าย อย่างมากก็สองวันไม่งั้นจะเปลืองค่าใช้จ่ายนะครับ สมัยนั้นยังเป็นสิบหกมมถ่ายง่ายครับไม่ต้อง ไม่ต้องบันทึกเสียงนะครับก็แค่ พูดตามบทนะครับให้ครบเท่านั้นเองเดี๋ยวนักพากย์เขาพากย์เอานะครับ ทีนี้เพชรราก็นี่ครับป้ายตรงนี้แหละครับเมื่อกี้ต้องหยุดดูนะครับถึงจะอ่านออกว่าเป็นวังโพ แต่ถ้าเราไปดูในโรงหนังนะครับถ้าเราไม่รู้จริงๆในสถานที่แบบนี้ ดูไม่ทันครับมันเสี้ยววินาทีจริงๆนะครับแวบเดียว นี่ผมหยุดภาพนิ่งดูนะครับถึงรู้ว่าเป็นสถานีวังโพ แล้วภาพก็จะหมดอยู่เพียงแค่นี้แหละครับสำหรับเรื่อง สวรรค์วันเพ็ญโลเคชั่นที่ถ่ายทำต่างๆ